สงสัยกำลังเรียกหลวงพ่ออยู่ จวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกง โอ้ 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 โอ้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  ดูชีวิตมึงมีความสุขเนาะ อิจฉามึงว่ะ
happy มากเลยพี่
จริงปะ
จริง
เธอ
ขออีกนะเรื่องเนี้ย
ก็ดีเราเล่นกันดีไงเขาได้ขอ
ใช่
เธอ
ไม่ต้องมาเธอหรอก โอ้
มึงอะ
ได้ว่าไงคะพี่
น่ารักว่ะ
โอ้ย
ขอจูบทีได้ปะ
ไม่
ทำไม
ไม่ให้
ทำไมตัดสัมพันธ์ผู้ชายรูปหล่ออย่างพี่
พี่อะไร พี่พวกผีทะเล
เขามองอะไรเราอะ หันหน้ามาคุยกับพี่เถอะ
พี่อย่ามาต่อยน้อง
เออ
โอ๊ย ไอ้ทะลึ่ง โอ๊ย เชี่ย
ขอแตะหน่อยดิแตะหน่อย
พี่ให้ไปเอา
โอ๊ย
อาจับมือ
คันว่ะ
พี่พูดจริงป่ะ
จริง
โอ้ตาย ดีแล้วหนูไม่ชอบมันหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนูเห็นมันใส่กางเกงแล้ว หนูไม่ชอบมัน หนูจะแกล้งมัน หนูไม่ชอบเห็นจากกางเกงที่ใส่แล้ว
พี่มีอะไรบกพร่องเหรอ
เช็ค เขาเรียกว่าเช็คของแล้ว มึงเจอกูแน่ นับ <laughs> นี่แอบด่ากูนะ เบล นับหนึ่งถึงสามนะ
ลองดิหันมานะ
แล้วแล้วน้องก็หันไปพี่ก็หอมแก้มน้องเลย
มีสองอย่าง
ทำไม
จูบจะเตะมือ
อืม
ตรงนี้มึง
ก็ชอบกูก็ชอบ
หันมาเลยพี่เตรียมตัว
หนึ่ง กูนับหนึ่งถึงสามนี่แหละ พอนับหนึ่ง สอง แค่สองเท่านั้นเลยหันไปสามกูมันวิ่งหนีอยู่แน่แบบหนึ่ง สองและไอ้
ไอ้นั่นหนีไม่นานแล้วครับ อ้าว